ในงานเลี้ยงที่เหล่าภริยาคณะทูตมารวมตัวกัน ยินดีต้อนรับสู่จักรวรรดิมาวีนัส ชูรักของจักรพรรดิได้วางแผนบางอย่างเอาไว้ อุ๊ย สเต็กดูน่าอร่อยมากคงจะเป็นเนื้อชั้นดีใช่ไหมเพคะ <laughs> และนี่คือการตอบกลับของจักรพรรดินี ทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ มีคนแอบเปลี่ยนเนื้อหมูให้เป็นเนื้อวัวอีกครั้งงั้นเหรอ อร่อยจัง เนื้อนุ่มมาก ใช่ แก บ้าไปแล้วหรือไงโรสมอน เป็นอนุจนเสียสติไปแล้วใช่ไหม ว่าไงนะ แกนี่มัน บ้าไปแล้วจริงๆสินะ ข้าเข้าใจอยู่ว่าเจ้ามาจากตระกูลต่ำต้อย จึงไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี แล้วไง แล้วแกเป็นใคร ถึงมาดูถูกเรื่องการอบรมสั่งสอนของตระกูลข้า แกเป็นใคร ไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้ายังไม่รู้อีกว่าข้าเป็นใคร คงต้องได้รับการสั่งสอนจริงๆแล้วล่ะโรสมอน จักรพรรดินีเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นเพคะ ทั้งๆที่เป็นจักรพรรดินีแค่ในนาม ไม่ได้รับแม้แต่ความรักจากฝ่าบาทจะไปมีอำนาจอะไร เจ้าพูดถูกแต่ว่า ยังไงจักรพรรดินีก็ไม่ใช่อนุเช่นเจ้า ไม่ต้องทำเรื่องต่ำช้าก็มีอำนาจในมืออยู่แล้ว ถ้าอำนาจทั้งหมดขึ้นอยู่กับความรักจากฝ่าบาทเพียงอย่างเดียว จักรวรรดินี้คงล่มสลายไปนานแล้วล่ะ เรื่องนั้นเจ้าเองก็น่าจะรู้ดี และวันนี้เจ้าก็วางแผนก่อเรื่องใช่ไหม พูดเรื่องอะไร คิดยังไงถึงได้กล้าทำเรื่องแบบนี้ นี่เป็นเรื่องที่อาจก่อให้เกิดปัญหาทางการทูตระหว่างสองจักรวรรดิได้เลยนะ จักรพรรดินีพูดเรื่องอะไรเพคะ ข้าไม่เห็นเข้าใจสักนิด อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าง่ายๆโรสมอน อยากลากข้าลงไปถึงขนาดต้องทำเรื่องสิ้นคิดขนาดนี้เลยเหรอ เจ้านี่น่ากลัวจริงๆเลยนะ ถ้ารู้แบบนั้นแล้วก็ยกตำแหน่งจักรพรรดินีให้ข้าซะสิเพคะ ข้าก็จะได้ไม่ต้องยุ่งกับจักรพรรดินีอีก เสียใจด้วย แบบนั้นคงไม่ได้ เพราะการถูกถอดออกจากตำแหน่งในจักรวรรดิแห่งนี้ หมายถึงความตาย เพราะฉะนั้นตัดใจซะเถอะโรสมอน หุบปากซะแพทริเซีย หน้าด้านได้ใจจริงๆ ครั้งหน้าถ้าเจ้าก่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็ ถึงตอนนั้นข้าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าข้าจะทำอะไร น่ากลัวจังเลยนะ อวดดีเหลือเกินนะโรสมอน ข้าเกลียดจุดนี้ของเจ้าจริงๆ แต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับของขวัญ มันทำให้ข้าตัดสินใจได้อย่างหนึ่ง ความเมตตาจะจบแค่ครั้งนี้เท่านั้น ครั้งหน้าเป็นต้นไปจะเป็นการโจมตี
comico。